กราบสบายดีสวัสดีเพื่อนพี่น้องเพื่อนสุขทุกคนเด้อวันนี้มาพบกับสองบ๊อบบี้ไทยคือเก่าเนาะ มือเช้านี่บ๊อบบี้ไปหาหน่อไม้กับบ่าวสุก บ๊อบบี้สิมาแกงหน่อไม้
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สิถอก็ แกงหน่อไม้อยู่นี่ อยู่หน้าว่าอัน บ่มีไผอยู่แล้วมัน
หน่อไม้ใหม่เนาะหน่อไม้แหนงมันน้อยๆนี่แหละ
หน่อไม้ไผใหม่
โอ้มันเป็นอาย
แต่แซ่บเนาะ
เออเออ
แกงหน่อไม้ใหม่พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่ดอก
เบิ่งลองอันนี้ลงก่อน
หายากเด้อ
แกน่า
เป็นหน่อไม้ ธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องมันก็สิหายาก
แล้วจุกบ่ได้โพดว่าเบิ่งบ่ให้
บ่แม่น บ่แม่นหน่อไม้ปลูก เออใช่แล้วนะ
ใช่แล้วนะ บ่ได้ดอก
ว่าคือเคี้ยวแท้
เออสดเอา
เอาปลาแดกใส่เด้อเลย
ตอนตะกี้ข้อยบ่ท่าตอนตำ
ตอนตำนะนะบ่ ตำยังตำกับบ่ได้
คือบ่ท่ามันร้อนก่อนมันสิเปื่อยบ่ตอนปลาแดก
อ๋อเปื่อย ป้าตอนปลาแดก
อืม
ใส่น้ำตาลน้ำแล้วชุบมันจังสิแซ่บ
แล้วแต่แล้ว
อืมตอนปลาแดกกับ
จับอีหยังอัน
เจ้าอันนั้น
คือบ่ถ่ายเขาไกลๆอันนี้เออใกล้ๆ
กับ ตัวอะไรไม่รู้นะ
ลงใกล้
เอ้ย มันเป็นธรรมศาสตร์เนาะพ่อพี่น้องบ้านเรา กินจั่งซี้แหละ เอฟ ซี ก็อาจสิแปลกเนาะ แต่บ้านเรา
ในเฮ็ดหน่อยหนึงได้นี่
เขาเจ้าบ่ได้แปลกหรอก เฮ็ดหน่อยหนึ่งเนาะ กับอิหยังผัก
แล้วก็แยงอ่อนใช่
ผักกะแยงอ่อน
ตามมาพริกก็ ลูกก็นอนขาอยู่
ขออภัยเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นอิหยังก่อสร้างอิหยังทางข้างเรือนเนาะมันสิมีเสียงรบกวนก็ ขออภัยเนาะ
ขอโทษเด้อคนเฮ็ดเทื่อเนาะ
มีเสียง อิหยังเพิ่น
เฮ็ดเรือนอยู่
น้ำทันได้ร้อนมันเลยทันได้เปื่อย
เดี๋ยวหาน้ำหอนก่อน ใส่พริกลงไป
ก็บอกนะก็คือฝ่ามันโด
ฮะ
คือฝ่าเลย
ใส่พริกแต่ว่า
แรงว่าคือฝ่ามันเฮ็ด
ว่ายังเฮ้ยเกี่ยวกับกูบ่เอาแน่นี้ มาปรุงที่สุกคันอยากให้มันแซ่บ กูกูใส่น้ำตาลนึงบ่ได้มักน้ำตาลค่ะ
บ่ใส่ร้ายเหรอ
เออเติบนะ อ้าสัตว์น้ำเขียว เขาเห็ดขมเอาใหม่แล้วซุปมันจังแซ่บ
อืม
ใส่น้ำตาลด้วยโดดเนาะ
หรือว่าถ้ามันร้อนก่อนบ่เราจั่งปรุง
แบบ ใส่ก่อนก็ได้ถามมันหอนก่อนก็ได้
หรือว่าปรุงเลยโลด
ชี้มือเมื่อยที่มาแต่ป่าบางเหมือน คือสิไข่
พี่ขี่ข้อเอามานำจากโลก
จาก ฮะ
นี่พอดีปลาแมงมาพอดี
พอดีปลาแมงมาเนาะ
ไปปานนอน
อุ้มลานมาอะ
ร้านก็โตเบาก็ไคดอก
เอามาปูอูให้แน่จุก
ไอ้บัก
ร้าน
นะ
ปวดมันนอน
ร้านนอนร้านโตบักใหญ่มันหนึ่ง
อู้หยัง
อูปูอู
อันมักอ่อนอยู่กับไผซะ
หรือว่าให้มันนอนอยู่อันน่ะให้มันนอนหลับแหละ
กับบักนิ้ว น้องอ้นดินอันนั้นอยู่ไหน
เออเออ
ดินของดิน
มันเหาะเนี่ยได้จนปลาเปื่อยแต่ว่ามันบ่ทันพอ ใส่ด้วยบ่อันตรงเหาะ
ปรุงเด้อแหละมันร้อนนี่
น้ำตาลบวงหนึ่งเนาะสุก
ว่าขอบคุณโจ
เป็นนัวซอง
หวานสุด
เป็นนัวก็ซ้ำกัน จังนั้นก็แซ่บแล้วนะผู้
เสียดายบ่มีผักขาเนาะ ถ้าเราเอาผักขาใส่มันสิเป็นตาแซ่บ
เมียงเมียงสิมาทัดอยู่บ่อัน อัดแบบก็
เออก็หมักนะพอดีแล้วตาละหมัก
โต๊ะถามแล้วด้วยบ่ต้องหัวใส่
ตามหมอพจน์ก่อนเนาะพ่อพี่น้อง
หมอว่าท่านโทษถามโทษก็ ไปเลยแม่ โทษแต่นอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มัน
บ๊อบบี้สิใส่อันนะก็บ๊อบบี้ปรุงแล้วเลยแหละ ใส่ผักกระแยงกับอันน่ะพร้อมกระโดดกับเผ็ดคนโอ้ย มันจางมันจาง
อืมเป็นแสบมันรอ
หอมไหนบ่สุกบ่ซิ
เสียดายบ่มีเห็ดหูหนูแล้วก็แบบผักอันนั้นแหน่เนาะ ผักขาแหน่
ป้าที่โต
แฮ่งสิเป็นตาแซ่บเดะนะ
เบิ่งแป๊บ แป๊บนึงสุกไปให้มันโพดก่อนจะเผา
เราสิถ่ายลงสตอรี่
เออไหนเบิ่งกูสิอัดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาเด้อ
ถามพจน์ก่อนเนาะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
แม่แม่เหรอ
เอาด้วยบ่
เอา อืม
อืม
ฝนตกดินลิน
สวัสดี
ไปแต่งพวกเขาด้วยได้นี่
ตาป๊อกดิ
แม่งได้อัน
เอิ้นมาแล้วสิมา
โทรถามเราเบิ่งจังหน่อยสิโทรถามเนาะ
จะถามเนาะ
โทษโทษหาเราบ่ได้
ไปถามเนาะ
เดี๋ยวถ่ายอีเมลมาก่อนเนาะถ้าเราบ่ทันมาเราก็สิกินเลยเนาะ
แม่น ตอนนี้ฮักสิปงเลยเนาะพ่อพี่น้อง แซ่บแซ่บปะแมง มาทุกเอามาเบิ่ง
เอา ยังนี่
แม่ตอนนี้บอก ใช้บริษัทพระขาบอก
บ่ไม่ภาษา
ยังนี่เอาไปให้อันบอกมาหา
อันนี้ข้อยว่าถ้าใส่ผักขาหั่นคือสิเป็นตาแซ่บไปแม่ง
ถามไอ้อันก็เอ๋ยบ๊อบไป
มันจะไปเอิญแบบอันน่ะ
ยังนี่
มันอยู่เพื่อนอีเก
ไปถาม
เอิ้นไผ
ไปถามเอ๋ยบ๊อบไปไอ้อันไป เอาไปถามที่ล่ะ
เอิ้นไผเกาะ
บางพุ่มตัวมาอันโม่บางน้อยๆอย่างเดียว
โอ้ คือว่าไปอยู่ค่ะ
แต่ตา
พี่น้องเขาบอก
มา
พี่น้องเขาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จะถามเด้อ
บ้ามาเตนี่
เออ
ยังหันเนี่ยเอามือออกวะฮะ
เอาไปสุดที่อัน
เอาขึ้นมาแตะตาใส่
พ่อเด้อบ่พ่อ
โอ้มีตากับปากอีกดอ โอ
พ่ออยู่บ่จอน
ใส่อีกวะ
้ย ยังหมดนะ โอ้มันแตะขาใส่
ตอนนี้มาเอาเนาะ
เอาเอา มาอัน
มาเตรียมเด้
มึงไปกินมึงฮะ
โอ้เป็นจะแสบมันนี่
กินโดดกลัวอยาก
โป้งโป้งมาอดหัน
ซีมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพ่อพี่น้องติชุกติบขาว
เดี๋ยวนะซีมก่อนบาทหนึ่งครับ
แม่กินข้าวแม่
แม่กินข้าวเด้อ
อ่าทิปข่าวออกจานนะทิปข่าวไปใส่ อ่า
น้องวันก็จะกินบ่นี่
ไปแม่ไปเอาติ๊บขาว
สบายดีพี่น้อง
แสบนี่เข้าไปเอาทิปข่าวกันเด้อ แป๊บหนึ่ง
เอามากลางกลางที่
จีมึงหาแซ่บอยู่
ที่หอน
สบายดีบังโอนสบายด
สบายดีก่อนีสบายดีป่าลุงก่อนเอาเร็วๆเร็วๆสบายดีป่าลุงก่อนดีๆเอ
เออสบายดี
อสบาย สบายดีป่าลุง มา หาแนวมาเสริมเนี่ยจังน่ากิน
มา
โอ้ชุกมาปลาทูมาบ่ฮะ
มาพี่น้องเอ้ย ฮอนฮอนฮอน
เสียดายแบบบ่มีผักเกษตรอิหยังเนาะ
มื้อเช้านี่ก็ปลาทู
เออผักกระถินเนาะ
ไปกินเกษตรอิหยังแนวบ่เตรียมเฮ้ย
เดี๋ยวมายังชุกเฮ็ดจุ่มชุกกันนั่ง
โอ้บักเขือบักเขือ
เอาบอกว่าหามาจักสิไปเอาอยู่ไส
ใครได้ปะแม่
สูสูกูเด็ดหนีไม่เถาว่าหายกูจะ
บ่เอาแต่หมากมันหันเบื้องในผู้สุก
ยามสิกินจังแลนหาเนาะ
เอาเนาะ
มันสวนเฮาอยู่ไกลเด้
ไอ้เท้า ขอบักเขือหน่อยเด้อ โอ้ยมันเด่นมันมันมันไปบ้านคนอื่น น้ำให้บักเขือตัวนี้เนาะ
มันเด้เบื้องนั่นก็เป็น
ว้าผูเนาะแห่งร้านเนาะ
ไม่ไหว
บักเขือพอพี่น้อง
มาเปิดแมงมา
มาเด้อแม่
เป็น บ่ด่างก่อนบ่
บ่
ใช้ไม่เท่าบ่กินบ่
ของแสบมันต้องโบราณ
ไม่เท่าไปใส่ด่ะ
แม่ย่างไปเบิ่งคลิปไป
นั่งกลางรถประมาณใช่เลย
ขอเห็นอี
ไอ้บ้านมันนอนอยู่หั่นนะบ้านบ่เห็นกะ
มันไปหา
อืมมะเขือพอ
บ่เห็นบ่อีเกอีกา
เขาจักกันใช่บ่
ฮะ
มือว่านี่บ่
เป็นหยัง
เบา มันไปบางเสาร์นี้ไปหาอีเก
ใคร
เบาเบาผู้หันเด้โอ้โอ้โอ้
โอ้ไปให้เกไปหาเห็นหยัง
อืม
ไปเห็นมันไปย่างกลางบ้านนี่แหละก็ได้ไปใช้ที่เขาเฮาคือหัวมา
โอ้เราไปไปไม่น้อยบ่
อืม
ไปเห็นไม่เก
เออเด้อบ่หาเอิ้นบ่เห็น
แตะเนี่ย
หนึ่งสอง
แล้วง่ายสิแต้มรูปให้แต่ให้จะทั่วได้ว่ามันเป็นอิหยังเด้อ นี่อันหนึง นี่อันหนึง
อันนี้ใส่หลักสูบ
นี่อันหนึง <laughs> อิหยังนี่
อีจัก
ฮะ อิหยังคือบ่จัก
อีหยังนี่
อิหยังค่ะ
บ่จักใส่บักสุก อิหยังก็ตอบเป็นในติ้งเป็นบ่แตะมา
อิหยังเหรอ อิหยังในหันเจ้าฮะ
ยาก
อิหยังไหนในหันเจ้าฮะเปิดออกมาติ <laughs>
อิหยังเนี่ย เอิดอีเมลได้ไหมอัน
แม่มาแล้วกินข้าว
ใช้บักจอนขึ้นมามันถือติเขา
มันไปกินอยู่
ทิพเขาเฮาเอามาแล้วบ่
อืมครับ
นี่บ่
อืม
อันนี้ก็ตั้งบ่ได้เนาะ เฮ็ดจะได้
มึงบ่กินบ่ดอก
หืม กินได้ไหม
เดี๋ยวโทรศัพท์ถ่ายก็บ่ได้อันนี้เนาะมันก็ดิ
อันมันคือบ่กิน
ฮันเด้แนวตักเอาตั้งมาอะ
กูอิ่มแล้วบ่อยาก
ว่านะก็อยากเอออันไปเอาตังค์ให้ไป
คากะ ไปเอาตั้งไป
เดี๋ยวอยู่นี่เด้อแป๊บนึง
อืม ใครเฮ็ดเอามีดแนวมากินกับ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
เนี่ย
อืมกูอยากเขาฮะ
เรียกว่าเขือมัน
เออ มันคือบ่กินอัน
บ่ตั้งก็มาไกลๆผิดมันก็ได้แต่มันได้
เออเอาเข้าไกลๆเป็นมุมเล่นไว้
ไกลๆ อ่ะ
ปิดก่อนก็ได้
ไกลมันบ่ทันได้
เปิดเด้อเด้อ
ว่าซะ ยังเราจะมาใหม่
มาเด้อพ่อพี่น้องกินแกงหน่อไม้นำกันเนาะ กินข้าว
เด้อ
ตอนเที่ยง
มันได้พี่น้อง
กดแบบเนาะ
อืม
ข้อยบ่อยากปานใด
ครับ
แซ่บเนี่ย ผักน่าโดนเนาะ
มาพี่น้องอ้วนมายี่สิบวนครับ นั่งอยู่พี่
ไม่ไม่อยู่ นั่งขากันซุก
ไม่เอาเด้อบ่มากิน
เออ
จ้อยสิเด้ จ้อย
ไปนะครับบัดดัง
อืม
ตัวนี้จะมันแก่นะ
แซ่บเพื่อกินกับมะเขือ
แกแก้แล้วมันแสบ
ก็เข้ากันแต่ว่ากินกับบักเขือแกงมัน
มากินดิ
พริกก็บ่กิน
แล้วก็พอ
นี่นะ
โหอยู่ว่าพริกก็ยังกินเนาะคนเราจะคิดจั่งใดเนาะ
หวยมันอยากนี่แหละเลย
อ้าวมันกินแล้วมันจะตายเหรอ มันยังสิกิน
มันก็บ่ตายสินะ
เนาะ
เพราะมากตัวเอง
คือเป็นประดงคือกันนะมันบ่เขาห้ามกินไก่ก็กิน
อืม
กินแล้วก็อ้ออ้อมาข้างเออ
แม่นบ่น้อง
ใจอันมึงเห็ดกินอะไร
ข้อยอิ่มข้อยบ่อยาก
ตัวก็ยังว่าบ่กินก็ยังว่าบ่กินยังถามอยู่เนาะ
เอียงกระดาษเตรียมจะส่ง <laughs> มึงหัน
อันก็บอกจะถึงอันมันบ่กินบ่กินตั้งแต่ถึงสิบเทื่อเนาะอัน
ใจกูสิได้ว่ากูว่าเขาเว้าเอง
อีบ๊อบเว้าข้อยก็เว้า
บ่
ให้ก็เว้าอันก็บ่กิน บ่บ่อยากอิ่ม
กินข้าวแล้วก็มาเดี๋ยวนี้กินอยู่เนาะกิน
มันก็ยัง
เป็นเนาะอีหยัง
กินอิหยังเนี่ยแล้วผัด ผัด
อ่ะ
อือฮึ
อ้าวๆๆของของของ
ผัดกะเพราใส่ไก่ ไปกินกับข้าวหุงกินอีกก็เลยเข้ามา
บีไปยังคาบแดง ก็คือไปหอดใช้ซื้อเขาไปนับมา
เหนื่อย
ยังก็เบิดพลังงานดอก กินไปมันสิพลังงานได้เดี๋ยวนี้
ไปเลย
มันเอาเขาไปนับ
โอ้แหละดาจะกี่เพิ่นว่ามันบ่แหละร่างไปจังไป
บ่ดูแลสุขภาพตัวเองเนาะช่วงนี้เนาะ บ่มักดูแลสุขภาพตัวเอง คนเราจักเป็นหยัง
เจ้าเอ็งมาจะบ่
บัดฮอดยามสิตายจั่งดูแล อีหลีไผก็ตามบ่ว่าไผ ฮอดยามมันเอามาบ่ได้จั่งดูแลตัวเอง
แต่ว่าไปโรงหมอก็กินหนักกันไป
เงินคือกันเนาะเวลาเจ็บเวลาป่วยมีจังหวะแต่ใจ เวลาใส่โอ้บ่มี
หาตอนสิตายจั่งใช้ ตอนสิตายมันน่ะมันบ่มีก็แฮ่งอุกแต่ว่าโด
เองอะ ก็ยังไข้ยังดี
ให้เก็บไว้ทอนตอนเราสิตาย
เออก็บ่มาใจไอ้ที่รอหรอก
ก็ยังไข้แน่เนาะ มันจะบ่ยากผู้อื่น
บ่มีเงินพอกีบ
คือจั่งว่าอันนี้เราเป็นโรคคือว่าเออเราไปโรงหมอโรงหมอหมอบอกว่าเออออกกำลังกายแหน่เด้อจั่งมาออกแล้วบัดนี้
จั่งใดวะ
เอาไปเนื้อไปของจ้าเครื่อง
บ่แม่นแบบ
สุขภาพเรากินนั่นกินนี่นะคือกินเหล้ากินเบียร์ กินเหล้ากินเอาคุมื้อคุมื้อเนาะ
อืม
ไปโรงหมอเอ้ยเจ้าเป็นโรคนี้เด้ออืม
สิตายน้ำทิพย์แห้งกับพ่อแห้งเนาะ
อืม
<sighs> น้องโอ้ย
บางช่วงหนึ่งบางช่วงปีนะเด้กินแต่เบียร์
เพิ่น
เซากินแล้วเดี๋ยวกินเป็นยาม แต่กี้กินซุมื้อซุมื้อ กินแบบเป็นยามเป็นยาม
เหมือนกับซองเอาไปส่งเขาเลยไปได้ดังเดียว เดี๋ยวไปอ่ะเอามา หมดเลย
ไปงานดองไอ้ปานเนาะ
อิหยังหันเนียว เนียว
มันมาอ่านแล้วไปกินของเขา
อิหยังอะนะ
ไปอีกว่า
เออ
เอา
ก็เห็น
งาน
คือเอ้า
ยังแม่
ไอ้ปาน ให้น้องเขาต้ม
เอาหอกระตบซื่อๆ
ดองไอทาเนาะอึ๊อึ๊อึ๊
อืม
มันก็ตกกันไปโอนไปลาย
มื้ออื่นไปเห็นยังมื้ออื่นนะ ก็ผูกแขนบ่
อืม ก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยากแขน
พอจนบ่จากเราจนบ่จืดแล้ว
ช่วยดอง ผูกแขน
แล้วก็ว่าบ่สุก
อืมเนาะ
จะซอยลองบ่
อ๋อหอมของไผ่ในผักขา
อืมอืม
เนาะ
เนาะ หอมผักขา
มีแม่แล้วก็ยังบ่
สะเอะให้กินข้าวอยู่กับสะเอะ เลยจงไว้ให้พ่อนะบ่
ไปไม่หมอ
เออจงไว้ให้พ่อนะ
จ้องแบบไม่เขาเนี่ย
น้องโอน
เออ โคตรน้องหายอ่ะ
จะมึงเหรอไอ้บ่สิบเอ็ด
อืม
ได้แล้วจะนอนกับสิบสอง
เพ่แล้วเพ่แล้ว
นี่นะกับเก่ามึง
เพ่ตึงตึงแล้วฮะ เป็นกูอยากกูกินข้าวน้อยเดียวมึงจะไปจากเขาให้
ประเทศที่บ่เวียกอะไรปานไปแล้ว
อืม เดี๋ยวกูได้ห่อกระตุกแล้วเนี่ย หน่อยก็จะกิน
ไปบ้านก็ไปจะก็ไป โจกอีกนะโจกบ่ได้ก็โจก
อยากได้มะเขือเนี่ยกินมันก็บ่มีมีแต่มะเขือ
นี่นะวะ นี่นะวะ
นี่แล้วกะไว้ที่ว่าไปแต่เดี๋ยว
ยังนี่อาชุบนี่นะวะ
ตัวซุปเปอร์แมน หืม
ว่ายังไง
ซุปเปอร์แมน
นี่นะวะ อัมวาริโอโอ
ระวังกองเอ็ดด้วย
อับบาริโอ
โอ โอ
อีหยังแหละ
โอ
อีหยังแหละ
เต
น้องโหบอีหยังเหรอ
ฮะ
โหบอีหยังเหรอ
อับบาริโอ
โหบเพื่อนเหรอ
เออ
นั่นมาเพื่อน
เนี่ยเปิดประตู
โอ้บางอย่าง
โอ้ย
อ้าวเปิดประตูอีกนะ อัดประตูบางอย่างยุ่งสิเขาอัดไว้อัดไว้
แม่บอดอก
ข่อยอิ่มแล้วนะ
บ่ไม่ผู้กินหลายเนาะไม่จะกู
หาก็กินข้าวหุ่งยะอันนี้
เยี่ยมสิ
กินทำแม่
รู้อาม่าหรือบ่เจ้าไฟอยู่ในอันนั้น
เต้าข่อยข่อยไปหาอยู่บ่เห็น
เมื่อกล่องอันนั้น
ไม่กล่องใส่
จะเอากล่องกระเทาะในครัวเขาไว้อันเดียว
ข่อยไปลองหามันอยู่ไสข่อยว่า
อย่าทนตัวฮะ เขา
เอากินอิ่มแล้วพี่น้อง
อิ่มแล้วบัดนี้
สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้องขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามและก็รับชมบ่ปีเด้อ
ก็
ขอบใจหลายๆเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า
อืม
บ๊ายบาย